เสียงพรฝากลมมาแฟนๆจ้า ผมขอบคุณ มาลัยพวงนั้นหอมคุณที่ท่านการุณยื่นส่งให้ผม กลิ่นหอมชื่นใจ ผมยังเก็บไว้คอยดม ของฝากจากทุกชมรมที่มอบให้ผมไม่ขอลืมพระคุณ อบอุ่นใจเหลือกนายิ้มทางน้ำตาเพราะความปลื้มปิติใจ รางวัลที่ผมนั้นได้คือความจริงใจจากแฟนทุกคน ฝากเสียงกับลูกแทบตักมอบแด่แฟนที่รักทุกแห่งทุกคน ที่ให้ความเมตตาเชียร์ผมมาเป็นบุญมากล้น ยังรักคิดถึงทุกคนผมพักกระพงขอขอบคุณแฟนแฟน แฟนสุไว้ที่ถือไม้บ่ปล่อยแฟนสุไว้ที่ถือไม้บ่ปล่อยจะคอยเป็นผู้รองหน้าน้องผู้เชียร์ย้ำมอนเพียครับผมคอยสู่เอาถึงร้อยไปหาถึงมาถึงเดือนเดือนนกตุ่มมรสุมพัดพานเสียงพัดทานปากไอที่มาเป่าสุยามพุทธน้ำอะไรเรือนกไปขอตะแทนมาไล่สู่ทางสีถวยด้วยบุญนำพาโลกชาวนาหนุ่มบ้านดอนจากบ้านบ้านนอกให้คอนได้สัญจรสู่วงการจากอุบลบ้านเกิดนี้ตะเลิดแสนทรมานโชคดีที่แฟนสงสารได้อยู่วงการสมความตั้งใจไปหลายปีอยู่วงการนี้ละเหมือนมีกำบังเพราะอยากเด่นอยากดังที่เคยหวังกี่ครั้งก่อนมาโชคยังดีที่แฟนมีเมตตาหากผมดังกองฟ้าผมไม่สัญญาจะไม่ลืมพระคุณ บรรเลงให้มีใจใส่ซองบรรเลงให้มีใจใส่ซองเสียงจากพี่น้องมาดังกองอยู่หัวให้คิดหูว่าใดใดลืมคุณถือเป็นบุญของผมมาซอยสู้ไปแฟนเนื้อไตที่เคยไปทุกบอนแฟนเนื้อไตที่เคยไปทุกบอนผมยังนอนจุดของมาลืมใดพอมีที่พอสิ้นเดียนบอกเลยมาบากตาไปมีที่เด็ดสิบอลลืมพระคุณท่าน สิบอลืมพระคุณ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ
ขอบคุณพี่เหนือนะคะ ผู้จัดใหญ่ใจสปอร์ต
แม่ครับ แม่นแม่ห้องเอิ้นหยังแต่เสาแต่เสี้ยวทะเนาะแม่คนนี่กำลังนอนแสบๆอยู่นี่
โอ้ยจะมันจมอีหยังกระดอกกระเดียดดอกยากกระไดเท่าจนป่านนี้แล้วนะยังสิขอดสิเขียวพื้นอยู่เนาะ
เออ
คนกำลังนอนแสบๆกับสแมนเฝ้าปลุกเนาะอู้บ่เหมาะสม
มึงนั่นแหละบ่เหมาะสมอีอันนี้ มึงสิมาเบาอีหยังให้กู อันเป็นลูกไพ่คนสิมานอนตื่นสวยจังสี่บ่มันเหมาะสมบ่
เอามาที่ลูกสาวเจ้าของตื่นสวยขึ้นมาจมจังเทียขึ้นจมแต่ลูกไผ่แต่เดี๋ยวเนี้
เอาตื่นสวยเป็นหยังเขาก็เฮ็ดเวียกแล้วแล้วแหม่เจ้าของนั่นเวียกที่ทั้งหนาหนึ่งเขาหนึ่งน้ำคือลูกไพ่
เท่าดองใจเย็นๆสักก่อน ลูกสาวข่อยมันยังน้อยอยู่มันอาจจะเอาอย่างออกมาโดยหูเท่าบ่ถึงการ
ที่น้อยตีเนี่ย
อือ
คือสร้างเป็นยุสัน
เอาแต่ธรรมดาเนาะ ข่อยไม่อยาก <laughs> จะว่าอยากว่า
โอ้ย แม่มันหลับผ้าเสื่องตะหน่อย
โอ้ยข่อยสิสอนมันเอานี่ล่ะ โอ้ยอย่าแม่อย่าถือสาลูกให้อย่าเก็บมาใส่ใจอดทนไว้สาก่อน ลูกสาวเฮายังอ่อนคอยบอกสอนอ้อยเว้าเอาเด้อเจ้าเท่าแม่ดอง ส่วนปรินาลูกแม่อันใดเหตุพอเธอต้องให้ยอมรับปรับโต แนวบดีอย่ามาโศความโมโหให้อดไว้ ให้ใจใส่คือน้ำยำยาบอกยาสอนในเฮียนหูจำจือ
เข้าหูซ้ำพอ
ต่อไปมือข้างหน้าให้อีลายาสุธรรม ลูกแม่ เอ ยจำได้บอกคำแม่บอกแม่สอนนั่นน่ะ ให้เป็นลูกไพ่ที่ดี เสือฟังผัวอย่าลืมความหยามันจังจะเป็นตาหักตาแพงตนลูก จ้าเข้าใจแล้วจ้าแม่จ้าเอาเป็นว่าหนูขอโทษค่ะย่าค่ะต่อไปนี้นั้นหนูสิบ่เฮ็ดกิริยาแบบนี้อีกจักเทื่อค่ะย่าค่ะ
เอ ออย่าสะเฮ็ดอีกจักเถื่อ
จ้า
รู้บ่มือนี่มันเป็นการเป็นงาน
มือนี่มันเป็นมือสันวันดีเฮาสิไปแข่งประกวดฟ้อนบุญบั้งไฟ
แมน
เฮาต้องห้ามทะเลาะกันค่ะย่าค่ะ
แมนล่ะลูกขา สามัคคีคือพลังบ่แม่นพังได้ลูก
แม่แล้วค่ะมือนี่หนูได้จัดแจงตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้วว่าผู้ใดสิรับบทใด
เออไผรับบทใดล่ะอีลา อันนังแอนเป็นหยังลูกมือนี่
โอ้แม่มื้อนี้หนูว่าหนูสิไปเป็นนางไอสันเดจ้า
โอ้ยเป็นนางไงอีนางน้ำเพิงได้ลูก
โอ้ยอีแม่หุ่นดีป่านนี่ก็ไปถือป้ายละเนาะ
เฮ้ ยจะเป็นเลิศคักซะชนะอีกแล้วโมเอ
แม่นั่งไงอ้หย่างจะคอยมาหุ่นหน่อยผู้ดีกระโดด
ย
เอาเลยยายโมสิเป็นหยังละมือนี่คือจะบ่มีผาแดงมือนี่นะ
เท่ เอา คอยสิบ่ได้สละสิทธิ์เป็นผาแดงซะบ่แม่
แม่มึงบ่ ผาแดงน้ำกระท่วมท่านละ
<laughs> เอาลูกไส้เจ้าเบิดแล้วคอยกะทิคอยยังพ่านในพาคอยกะทิเป็นได้อยุตัว
เอา เขาแตงอยู่เขาแตงไว้อยู่
ว่า
เออมีคนแตงไว้อยู่มันบ่ยากอืมเอาจังสี่ละลูกหลาเฮามาเฝ้าไป
จ้า
อืม
กษัตริย์เท่ากับฟ้าวเตรียมตัวเท่าอยากขา
แมนบ่ต้องอยู่โดนมาลวดจวดจาดไปเลย
มาลืมมือบับไปเลยค่ะอาจารย์
หากใจมีรัก อุปสรรคคือยากำลัง และน้องคอยให้ความหวังย่านยังนอนเอาอาย อดทนไว้ อายอย่าถอย และมีปัญหาเรื่องไงน้อยสองเอาคอยออกแห่งเห็น สู้ให้พ่อแม่เห็น ว่าให้เป็นคนจริง แท้ ถ้ารักยังอยู่ก็ให้ยืนสู้เพื่อน้องได้ไหม ก้าวสู่เส้นชัยที่ใจสองเราหมายมันน้องยอมรับว่าอุปสรรครักกันกีดกันพ่อแม่ยังไม่เชื่อมันน้องหวั่นกลัวไอ้ตอบใจเพราะความหักอายน้องจึงคอยให้แรงใจเสมอ หากไอ้ต้องเจอคู่แข่งที่มาวุ่นวายให้ไอ้สู้เขาอย่ายอมยกน้องให้ไกลเพราะน้องหักไผบ่ได้ด้วยใจหักอายหมดแล้ว หัวใจแป้วบัดย้ำได้ฟังคำไม้เบาใส่หัวใจแป้วบัดย้ำได้ฟังคำไม้เบาใส่ป้าบ่ไว้ไอ้สุเขาบ่ได้สิยอมแพ้ยกตรง อายคงบ่ได้หักน้องจริงคอยแต่จะทิ้งเมื่อมีคำแทงใจ แค่มีคู่แข่งก็บ่นจะถอยรำไปแค่พ่อน้องบ่นก็บอกจะขอลาไกลหากอายหักน้องจริงใจอยากให้อายทรนงยืนยงให้คู่แข่งเลิกลามีมานะจนพ่อแม่น้องตกลงมีกำแพงรักผมแรงทลายลงทำใจมั่นคงเพื่อรักสองเราสมปอง คนเพื่อน้องสุขว่าเขาสองได้ของผู้สมซาคนเพื่อน้องสุขว่าเขาสองได้ของผู้สมซามีไปมาน้องก็ยิ้มใส่อายวันไหนบายซอยสู้ถ้ารักยังอยู่ก็ให้ยืนสู้เพื่อน้องได้ไหมสู้ได้ไหมทนได้ไหมเมื่อเจอปัญหา ฝ่าความจนยากหากคู่แข่งสร้างแรงศรัทธาสู้ให้ชนะใจแม่พ่อแล้วมาขอ แต่ง เอาแห้งหักเป็นแนวตั้งเอาแห้งละหักเป็นแนวตั้งเอาความหวังเฮาสั่งเป็นครูรวมพลังสองคนซอยอยู่คอยสู่หักถนอมอายอย่ายอมให้น้องไปครองคนอื่นให้อย่ายืนสู้เพื่อน้องให้ได้ อย่าถอยเด้อใจ นั่งขอ ร้อง
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามมือนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา เศร้าคงเจียวมือนี้คนรักลายืนเทิงผาเบิดแหงลาลอยมีไม่จอยบ่สมรอคอยท่าคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยไผว่าสิหักดังภาพแค่สีบ่ลบคอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเนื้อทา ยืนคอยทางอยู่พิมพาแสงขึ้นงามเด่นละเห็นเนื้อพวกเจ้ามันราวอยู่ใจนัดก็ไว้ละมีไม่ควงแขนเอิ้นว่าแฟนวันกันเรื่องลังคนมาทาน้ำตาย้อยลังอภิษว่าหักลมผสมนองหากแท้ ตะวันแดงโผล่รับวันใหม่ผ้าแต่งสดใส บอกไกลงามตา มีคนยืนเดียวได้มือนี้หักพายถ่ายรูปบ่เป็นเนื้อทาใจบ่มันแน่นคือสีแต้มฟ้าพอไม่มักหน้าได้แค่น้อใจชายหมดความหมายคือหมอกถึกแสงความหักอ่อนแรงมันลาลอยทางใจ ภาพเขียนสีสามพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันด้นก็เปลี่ยนไปเบิ่งทิวของกันลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวตำหัวใจตึงลมหนาวตำหัวใจตึงล้านความคิดถึงกระดึงอ้ายบ่อยู่ทั้งคู่มันปวดเจ้าเจ้าหนาวหอนตืมใส่กันมีคนกอดกันให้โลกคนหูเยือกเคียงคู่เซลฟี่หวานช่ำชายจะดำว่าช้ำเฮาลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายเด้อเออ เห็นใจฉันบ้างว่างไหมสักวันขอเวลาให้ฉันให้ฉันบ้างได้ไหมแล้วมาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจ อย่าตัดเยื่อใยไปแล้วแล้วไม่กลับมา เราหน้าตาหรือพันยากักตัวพอทุนหัวจึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้างขอเพียงบางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาช้ำสักคืนก็ยังดี เป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยเป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยให้น้องคอยจักไม่ได้สิพอละทางไอแวะมาอยากพ่อหน้าผัวเพิ่นจะจุกเลยต้องมานั่งอยู่ผู้เดียวแดงเศร้า รักผัวเขาแสนเศร้าดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้วแอบขโมยเขากินเหมือนแมวสิ้นวิแววปลาย่างไปมาค้างคืน จะคืนนะฉันนั้นนอนสบเศร้า ป่านนี้เขาคงกอดเมียกอดลูกรู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความพันผูกนั้นมันยังฟัง ใจ มาบ่ให้ดีใจน้ำแน่มาบ่ให้ดีใจน้ำแน่ได้มาแวะบ่ได้ทำเอิญยังเหมือนหน้าได้นี้น้องผู้นี้ยังอยู่บ่ทันตายถึงบ่มีสิทธิ์หลายให้เรามองกันมา วันวานนั้นมีบ้างไหมพี่ ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างไม่เป็นไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม รักและพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์นะฉันไม่ยอมลงตัวใครว่าชั่วรักผัวชาวบ้านจนอดกลั้นอยู่อย่างทรมานถึงถูกประจานว่าเมียน้อยก็ยังคอยกิน หัวจะวุ่นยามนอนว่าเวหัวจะวุ่นยามนอนว่าเวอุกจะเดอุกบ่มีมันบังสิมีบังบ่นอได้แต่รอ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 ได้แต่รอรอแล้วรอเล่า นอนรอผัวเขา มันแสน ทน